ที่เริ่มฟังธรรมะหลวงตาใหม่ๆตอนแรกก็ มีเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเนี่ย
อ้าวก็ถูกเราใครจะไปเชื่อ
ครับ
เราไม่เห็น
แต่พอเราสวดไปเรื่อยๆไอ้สิ่งที่เราสงสัยเราก็จะได้คำตอบของมันเอง
ถูก เราก็สัมผัสไปทีละหน่อยทีละหน่อย เราก็เชื่อไปทีละนิดทีละนิดโอ้โหเดี๋ยวนี้
ครับ
ไม่ไม่อะไรหรอก ไม่มีใคร นั่นได้
อืม
ล้านล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ ถึงใครจะมาบอกอะไรยังไง
ไม่สนใจ
ตามที่เราสงสัยถ้าเกิดว่าเราไม่ฝึกจนรู้เองคำตอบมันก็ยังไม่หายสงสัยอยู่ดี
ไม่สนใจเลยมีพระหลายองค์จะให้หลวงหลวงตาเรียนพวกเนี้ย
ครับ
เรียนนู่นเรียนนี่เรียนอะไรพวกนี้
อืม
หลวงพ่อท่านบอกโอ้ยอย่างนั้นเองเรียนมานานแล้วเองเรียนมาแล้วเองไปเคี้ยวเอื้องทำไมเองผ่านมาแล้ว
ครับ
เนี่ยที่เองไม่ผ่านคือเนี่ย กรรมฐานเนี่ย เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย
ครับ คือการสวดมนต์ภาวนานี่เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ทุกอย่างครับ
ใช่ ทุกอย่างพิสูจน์ที่จิตฮะ
ครับ
ใช่ เพราะจิตคือเราตัวเราเอง
อืม
ที่มันเวียนว่ายตายเกิด อยู่เนี่ยคือตัวเราคือจิตเรานั่นแหละ
ครับ
ธาตุเรา เขาเอาไปเผาแล้ว ที่พุทธเจ้าท่านสอนนั่นแหละ ท่านสอนเรื่องทุกข์กันแหละ
อืม ครับ
บางคนไม่เข้าใจโอ้ยทุกข์ก็คือทุกข์จากผัวจากเมียจากมรดกของนู่นนี่นั่น ไม่ใช่ นั่นน่ะมันทุกข์ทำเอง ทุกข์จริงๆที่หนีไม่พ้นคือทุกข์ตายแล้วเกิด ออกจากร่างเนี่ยทุกข์มาก
อืม
ทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ไง
ครับ
ธาตุมันบังคับ ธาตุมันบีบจิตเรา ตัวเราธาตุมันบีบโดยโลกโดยของมีคม
ครับ
โดยแก่ชรามันก็จำเป็นต้องออกใช่ไหมล่ะ
อืม ครับ
ออกแล้วมันเกิดเลยอ่ะ ตุกไปไหนอ่ะ
โอ้
ไปเป็นเทวดาเป็นพรหม
ตาม
หรือเกิดเลยหรือลงข้างล่างหรือไปเป็นสัตว์เดรัจฉานมันอยู่ที่กรรม มันอยู่ที่ความรู้สึกสุดท้าย
ครับ
ที่เราทำกรรมไว้ในโลกนี้ ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
อืม
ชัดเจนนะ เนี่ย แบบชัดเจนเลยล่ะ ถ้าไม่ทำก็ช่วยเราไม่ได้
ชัด ครับ คำถามจากที่นี่ครับขอวิธีการเบิกบุญมาใช้ในชาติปัจจุบันอย่างเร่งด่วนครับหลวงตา
นี่
ขอด่วนๆในตอนนี้ครับ
เร่ง ด่วนเลยใช่ไหม
ด่วนจีนะครับ
โอ้โหด่วนด่วนจีจีเลยนะ ลองคิดดูว่าชาติเนี้ย ทำอะไรไว้มั่ง ให้ทานทุกวันไหม สวดมนต์ทุกวันไหม มีเทวดา มีพรหม พอจะเป็นเพื่อนซีกันในอดีตไหม เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันไหม ก็อธิษฐานเอา
ครับ
ขอบารมีท่านนะ บุญที่ข้าพเจ้าสร้างในชาตินี้ที่เห็นนี่แหละ
ครับ
เขาเบิกมาก่อนแล้วก็ทำใช้ก่อน หรือไม่เทพพรหมทั้งหลาย พระโพธิสัตว์องค์ไหนก็ตาม <laughs> หรือเทพพรหมที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้า พอมีทรัพย์ แล้วเกี่ยวพันกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการ ในอดีตนะ มาซะไวๆก่อนที่จะฆ่าตัวตายเนี่ย
มาไวๆ
มาไวๆหน่อยอะไรประมาณนี้อธิษฐานทุกวัน
ครับ ครับ
อธิษฐานทุกครั้งที่สวดมนต์ อธิษฐานทุกครั้งที่สวดมนต์อธิษฐานทุกครั้งที่ทำบุญ ไม่ใช่อธิษฐานทิ้งเดียวกูก็ปล่อยเลยนะไม่ใช่
อื ม
กระแสต้องเติมไปเรื่อยๆเติมกระแสไปเรื่อยเติมขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไงเข้าใจไหม
ครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราสวดวันหนึ่งห้าเวลาหกเวลาก็ต้องอธิษฐานทุกครั้ง
อธิษฐาน ทุกครั้งหลวงตาอธิษฐานทุกครั้งนะ
ทุกรอบที่สวด
ตั้งแต่ตื่นขึ้นแล้ว
ครับ
ตื่นขึ้นก็ทำวัดอธิษฐานแล้วพอสวดก็อธิษฐานสวดทุกครั้งอธิษฐานทุกครั้งอธิษฐานทุกครั้งนะ
อืม
ฐานเรื่องราวที่เรานี่แหละไม่ใช่อธิษฐานเรื่องอะไรนะ
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับเรานะที่สิ่งที่เราสร้างสิ่งที่เราทำนี่แหละ
ครับ
ชีวิตเรานี่แหละ
อืม
ไม่ใช่อธิษฐานครั้งเดียวกูก็ไม่ทำแล้ว มันไม่ชิน คลื่นมันไม่ชินคือคลื่นมันไม่ติดต่อ
อืม มันก็ลืม
คลื่นมันติดต่อมันก็คลื่นมันก็ไปอย่างอื่น
ครับ
คลื่นมันเป๋
อืม
มันเป๋มันก็ไม่ได้
ครับ
มันก็ปีกระปอย
มันไม่ชัด
ถูกต้อง
อ๋อ
เวลาสวด ก็จ่อไปด้วย
ครับ
ยิ่งดี
จ่อในเรื่องที่เราอธิษฐานอีก
จิตจดจ่อในสิ่งที่เราปรารถนา
อ่า ครับ
เข้าใจไหมในสิ่งที่เราต้องการ
อืม
เวลาเราสวดอะไรมานะจักรพรรดิ
ครับ
เต็มแผ่นดิน บารมีหลวงปู่
อืม
บารมีในพระ บารมีที่เราสร้าง
ครับ
ของเราด้วย ของหลวงปู่ด้วย โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยแล้วทุ
อ๋อ
แล้วขึ้นจักรพรรดิด้วย
ครับ ว่ามาสวดทำไม อยากได้อะไร อยากไปไหน
ใช่
ต้องการอะไร
ข้าพเจ้าทำเพื่อเป็นประโยชน์
ครับ อืม
เพื่อเป็นประโยชน์
ต่อตัวเอง
ตลอด ทุกภพทุกชาติ
ครับ
ให้อธิษฐานยาวนะไม่ใช่ฐานสั้นไม่ใช่ชาติเดียวนะไม่ใช่
ประโยชน์ทุกภพชาติ
จะทำประโยชน์
ในการเป็นแต่เกิด
จาก เดี๋ยวนี้ไปทุกภพทุกชาติ <laughs> ในศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้
ครับ
ต่อภาษีนู่น
อืม คือทุกภพชาติที่เกิดขอให้เป็นประโยชน์
ใช่เพื่อต้องการ เร่งด่วน
เร่งด่วน
ด่วนนะ ถ้าไม่มีก็ที่เหนือก็มีขาย
รถด่วน
รถด่วนนะ
ขบวน
แต่มันตัวเล็กๆหน่อย ได้กิน
ครับ อ่า มีคำถามครับหลวงตา อ่า อาการนี้จะมีเฉพาะวันพระครับ เหมือนอาการคล้ายๆกับว่า กินยาสั่งของดำเข้าไปมีอาการปวดเจ็บไปทั่วร่างกาย สวดจักรพรรดิมาสามปีไม่เคยมีอาการนี้อยู่ๆทำไมถึงมีคะ ต้องแก้ยังไงดี
มันยังตกค้างอยู่ คือมันตกค้าง
คือยังมีอยู่
มันมีเชื้อตกค้างอยู่เดี๋ยวมันก็หาย
ครับ อีกคำถามครับ ที่ที่ยางงามเนี่ยครับหลวงตา มีสมบัติจักรพรรดิอยู่ ใช่หรือไม่ครับ
มีทั่วไป
สมบัติจักรพรรดิ
สมบัติจักรพรรดิมีทั่วไปทั่วแผ่นดิน
อื
พวกยักษ์พวกครุฑกุมภัณฑ์พวกนาคดูแลอยู่
ม ครับ
มันเป็นของผู้มีบุญ ที่เกิดมาเสวยเป็นจักรพรรดิ
ของผู้มีบุญ
มัน มันไม่ใช่ของใคร
ครับ
พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันถ้าเป็นจักรพรรดิแล้วก็เกิดอยู่
อืม
ทีนี้ท่านบวช
มันเป็นทิพย์
จริงๆเนี่ยไม่ใช่ทิพย์
อืม
สมบัติจริงๆนั่นนะ
ครับ
เพชรนิลจินดาทองอยู่ในเมืองมนุษย์เนี่ย ที่เป็นทิพย์ก็คือ พวกนางแก้วพวกนั้นพวกขนพลแก้วพวกอะไรพวกนั้น
ครับ
พวกนี้มันเป็นพวกที่ติดตามท่าน
อืม
สร้างบารมีรวมกับท่านมา
ครับ แล้วอย่างพวกอาวุธนะครับหลวงตาอย่างจักรอย่างพระขันอย่าง
จากก็อยู่กับเมืองคุดไง
ครับ
ก็อยู่ในแท่นนะไปดูดิ ว่างๆก็ขึ้นไปดูเลย
อืม
มันมีแท่นอยู่มันมีแท่น
อย่างอาวุธ พวกนี้ก็เป็นทิพย์เหมือนกันหรือเปล่าครับ
เป็นไม่ได้ทิพย์
มาจริงๆเลย
สมบัติจักรพรรดิไม่มีทิพย์นะตุ
อืม
เป็นเป็นเลยจักรก็จักเลยอ่ะ
ครับ
เพราะตอนที่ท่านเกิดเป็นจักรพรรดิก็เปิดเป็นมนุษย์ไง
อ๋อ ใช่
เข้าใจไหม
ครับ
ไม่ใช่ทิพย์
อืม
ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ในโลกเนี่ย
ครับ
โอ้ยไปมาดูแล้วไปดูมาแล้วหลวงพ่อท่านไปดูมาแล้วพาไปดูมาแล้ว แต่ก็ยากนะ ผู้ที่จะเป็นจักรพรรดิได้คือผู้ที่ต้องทำบุญ เกิดทำบุญเยอะๆนั่นแหละ
อืมครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นโพธิสัตว์ หรือไม่ปัจเจกภูมินะประมาณนั้น
อ่า เขาบอกว่าเมื่อวานที่หลวงตาไป on air ที่พระธาตุชัยภูมินะครับ เขาเห็นเหมือนทหารชุดดำนะครับ ไม่รู้สมัยไหนนะครับ อ่า นั่งอยู่ข้างๆหลวงตานะครับ
โอ้แถวๆนั้นนะ
อืม
ก็เป็นเจ้าเมืองแถวนั้นชัยภูมินะ
ครับ แล้วก็มีอีกหลายคนประมาณห้าหกคนนั่งล้อมวงอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถูกแล้วเข้ามาหัวหน้ามาลูกน้องเขาก็มาด้วย
อื
มันมาหมดแหละ เพราะใคร ไม่ใช่เพราะหลวงตา
ครับ
ใครอะไปกับเราอะ
หลวงปู่
อ้าวก็หลวงปู่ไง
ครับ
หลวงปู่ไปไหนอะใครไม่ไปมีเหรอแถวนั้นอะ
เพราะอย่างเวลาที่หลวงตาไปที่ไหนไปสวดที่ไหนก็มักจะมีคนเห็นประมาณไหนครับวิญญาณเก่าๆนักรบ
มันมาอยู่แล้ว
เจ้าเมืองแถวนั้น
มันไปไม่ไปไหนหรอกพวกกันมาอยู่แล้ว
ครับ แสดงว่าหลวงตาไปไหนหลวงปู่ก็ไปกับหลวงตาตลอด
อ้าวก็ถูกแล้วไง เราอยู่กับท่านท่านอยู่กับเราไง
อืม
ถ้าเราไม่อยู่กับท่านท่านจะอยู่กับเราไหม
ครับ
ไม่อยู่
อืม
อ้าวเราก็อยู่กับท่านไงท่านต้องอยู่กับเราไง
ครับ โอ้อย่างนี้เท่นะครับไปไหนมาไหนนี่วิญญาณเต็มไปหมดเลย
โอ้ยสมัยก่อนนะนึกว่าตัวเองเท่
ครับ <laughs>
ไปไหนเทวดา โอ้โหยืนต้อนรับเลย
โอ้โหรับ
โอ้บางคนเห็นเราบอกโอ้กูนี่เท่มากกับเปล่าหรอกหลวงพ่ออยู่ข้างบน เขามารอหลวงพ่อเขาไม่ได้รอเรา
<laughs> อืมครับ
เขาไม่ได้รอเรา
โอ้
โอ้เรามีอะไรให้เขารอ
แต่เวลาหลวงตาไปตามงานโอ้โหมีคนรอเต็มสองข้างทางเนี่ยครับ
ผีแล้วนะ
มนุษย์เนี่ยครับ
มนุษย์นะ
ถือป้ายไฟเลยครับ
อ๋ออันนั้นมนุษย์ มนุษย์มากับภัยรู้ป่ะ
ครับ
ผีนำมา
ผีก็ไปชักชวนมาอีกทีนึง
ใช่
มาสวดมนต์กับหลวงตาเร็ว
วิญญาณเนี่ยตัวดีเนี่ย
ครับ
มันนำคนมา
อืม
เพราะนั้นใครเป็นหัวหน้า สำนักนะมันจะไปขี้เกียจสวดนะเว้ย เอาผีก่อนอันดับแรกไม่ต้องไปสนใจคนหรอก สวดไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ปีหนึ่งอย่าไปไหนอันนี้ สองวันกูก็ออกวัดแล้วไปแผ่นู่นแผ่เนี่ยไปทำไม อยู่นั่นละ
ครับ
ทวนมันมาดิแถวนั้นนะผีแถวนั้นนะทวนมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันลามไปออกไปเรื่อยๆ
อืม
แค่เนี้ย สามสี่ปีก็โอ้ยหาคนมาแทนได้แล้ว
ครับ
แล้วค่อยออก
อืม
อย่าเพิ่งออกใหม่ๆอย่าเพิ่งออกอันนี้ทำสำนักยังไม่ทันไรเลย กูท่องเที่ยวแล้ว ไม่ใช่
ครับ
ผิดสูตร
อืม
ของพระปัญโย จะออกไปจริงอ่ะจะต้องมีคนสวดแทน
ครับ
มันต้องสวดประจำ
อืม ใหม่ๆต้องสวดเอากำลังก่อนเอาพวกก่อน
สวด สวด
ครับ
กำลังเราด้วยกำลังพวกพวกแถวนั้นด้วย
อืม อืม
เราเป็นพวกเดียวกับผีไง
ครับ
พิสูจน์สักตั้งสิ
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่
ครับ
สร้างสำนักบอกสร้างเสร็จแล้วนะสวดไม่ทันไรแล้วกูไปโน่นไปนี่ <laughs> พอมีพาหนะแล้วก็ไปแล้วไม่อยู่
ครับ
ไม่ใช่แล้ว
เพราะตอนหลวงตาอยู่ที่ถ้ำหลวงตายังสวดอยู่ตั้งหลายปีก่อนหลวงตาจะออก
โอ้ยสี่ห้าปีนู่น
ครับ
ปีแรกกัน ดิ้น ไม่ใช่ไม่ดิ้นดิ้นนะ
ครับ
แต่ อาศัยบอกเฮ้ยขาอย่าไปนะเว้ยขาขาขา บอกเลยขามึงอย่าไปนะไปแล้วยุ่งเลยนะเนี่ยอุตส่าห์หนีมา อุตส่าห์ลามาเนี่ยไปเนี่ยโอ้โหเสียชื่อหมดเลย
โอ
โอ้โห
้ หลวงตา
เกลี้ยกล่อมมันไป
หลวงตาก็มีดิ้นนะครับ
อ้าวโอ้โหมันมีใครไม่ดิ้นหรอกทุ เนี่ยสวดใหม่ๆในดิ้นทุกรายแหละ <laughs> จะไปท่าเดียวแล้วบางคน
ครับ
<laughs> ต้องทนไง
อย่างเวลาดิ้นหรือคิดมากนะครับหลายคนก็ใช้การเดินในการช่วย
นอน
หลวงตานอน
นอนสวด นอนนับนึกถึงหลวงปู่หลวงปู่ มันดิ้นมากแล้วพาผมไปเที่ยวหน่อยอะไรประมาณนี้
อืม
ตั้งแต่ฝันไป
ครับ
ส่งวิญญาณมั่งไปเที่ยวมั่ง พอลุกขึ้นมาเออค่อยยังชั่วหน่อยไม่ดิ้นแล้ว พอไม่จะดิ้นมา นอน
อืม
สวดบอกหลวงปู่พาผมไปเที่ยวหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
โอ้ยมันไม่ยากหรอกง่ายๆ
มันก็เหมือนว่าเราเราเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนคลื่น
ใช่
เบนกระแสของความคิดตอนนั้น
ใช่ ไปดูบ้านหนูหน่อยไปดูที่ทำงานหนูหน่อยอะไร
ครับ
ดูดูที่ผมหน่อยอะไรนะ ไปดูพวกหน่อยว่ามันตายแล้วมันไปไหนอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ อืม
แล้วก็นอนสวดแล้วก็ท่านก็จะพาไป
ครับ เพราะอย่างหลายคนบอกว่าตั้งแต่มาสวดมนต์นะครับหลวงตา คือนอนหลับก็ นิดนึงก็ฝันแล้วฝันนู่นฝันนี่เป็นเรื่องเป็นราวอะไรครับ
มันก็จริงนะ
ครับ
ฝันเรื่องดีๆทั้งนั้นนะ บางคนฝันเห็นหวยประจำ มาจริงนะเนี่ยถูกทุกงวดบางคนนะ
ครับ
อยู่ที่ถ้ำนะบางคนถูกทุกงวดเลยฮะ
อ๋อ ครับ
จนคนสงสัยว่าเอาหวยมาจากไหน
อืม
ก็มาจากความฝันไง
ครับ
ไม่ได้ไปไหนก็ฝันไง
อืมบอกใครก็ไม่ได้ด้วย
ผู้มีประโยชน์อะ เราคิดถึงประโยชน์นะ
ครับ
มันก็ต้องหาทรัพย์มาเพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อมาเลี้ยงชีพ
ใช่
ครับ อืม
ไม่เห็นยากเลย ง่ายไหมพุทธศาสตร์ไม่ต้องไปเรียนโอ้โหหัวปวดปวดหัวหรอกแค่สวดมนต์นี่ก็ทรัพย์ก็ได้แล้ว
ครับ
เห็นยากเลย หลวงตาก็ขี้ไม่ออกเมื่อก่อนเนี่ย เดี๋ยวนี้โอ้ย ไม่ยาก ไม่มีก็ไม่ทำ ใช่ไหมมีข้าวกินก็พอแล้ว
ครับ แล้วทำไมเวลาที่สวดมนต์ต้องเอาภาพหลวงปู่มาตั้งมองนะครับหลวงตา
มันจะได้ ทำความคุ้นเคยกับท่าน
ครับ
หลวงตานี่พกภาพท่านไปด้วยแล้วเมื่อก่อนในกระเป๋านะเวลาแผ่ต้องเอาภาพท่านมาดูนะ
อ๋อ
จริง
ก็ยังจำไม่ค่อยได้ใหม่
ซื้อเสื้อต้องมีกระเป๋าไง
ๆครับ
ภาพท่านนะ หลวงพ่อจะหนีจะทิ้งผมนะครับ ดูท่านก่อนแล้วก็แผ่
อืม
แล้วก็สวด
ครับ
เวลากินข้าวก็หลวงพ่อกินก่อนละ
ครับ
แล้วก็นั่งสูบบุหรี่มวนนึง เสร็จแล้วเราก็โซยต่อหลวงปู่ อย่าให้ผมเป็นโรคนะครับหลวงพ่อ
ครับ
แผ่ไปเลยไอสัตว์ที่มัน อาฆาตเขาฆ่ามาเนี่ย พวกเนื้อสัตว์ทั้งหลายที่เรากินเนี่ยแผ่ไปหลวงพ่อจัดการเลย
อืม ครับ
ให้มันเป็นยาประมาณเนี้ยแล้วแต่เราหรอกทุก
อ๋อ ครับ ทำไมไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเราถึงต้องนึกถึงหลวงปู่ก่อนครับ
เอาท่านบอกว่าบารมีท่านเต็มแผ่นดินไง <laughs> จริงหรือเปล่าหลวงพ่อหลวงพ่อบารมีท่านเต็มแผ่นดินเราก็ต้องพิสูจน์ไง ใช่ไหมล่ะ เราไม่พิสูจน์เราจะไปเชื่อท่านได้ยังไงเรา
อื
ถ้าจะเชื่อท่านแล้วเนี่ย
ม
<laughs> ตัวตู้จะหนีไปไหนไหม
ครับ
ไม่หนี ใครจะไปไหนก็ไปแล้ว ข้าพเจ้าอยู่กับหลวงพ่อนี่แหละ
ครับ
<laughs> จบแล้ว
อยู่กับหลวงปู่ไม่มีพิษไม่มีภัยครับ
ไม่มีมีอะไร
ครับ
ท่านยังบอกหลวงตาเลยเอ้ยเอง เองเช่าพระข้าไว้เยอะๆนะเว้ย มันแพงนะท่านบอก จริงๆโอ้น่าเสียดายตอนบวชแจกก็หมดเลย
ครับ อ๋อ
แจกเกือบหมดเลย
ครับ
โอ้ทำไมแจกไว้ป่านเนี้ย โอ้ ครึ่งร้อยล้านน่ะ
โอ้
อ้าวบางองค์ยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้ เกือบแสนน่ะคิดดูนะ แหวนน่ะนะ
ครับ
สามร้อยเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ เป็นแสนน่ะ
ครับ
เนี่ยไม่กี่ปีมานี่เอง ท่านบอกพระข้านี่ ไม่มีหยุด จริงหลวงตาเชื่อจริงๆ
ครับ
หลวงตาก็เช่าไว้ประจำมาทุกเดือนหนึ่งเดือนออกก็เช่าแหวนมั่งนู่นนี่นั่น แต่ตอนบวชมัน
สละ
อิมังสละไง
โอ้โห
แหวนปีหนึ่งเก้านะโอ้
โอ้โห
สละเลย
ครับ
จะเข้าโบสถ์แล้วเนี่ย
ครับ
เขาบอกสละแหวนสิแล้วก็สละเลย
โอ้
โอ้โหถ้าเก็บไว้ป่านนี้ ก็คงรวยแล้วล่ะ
หลวงตาสละตอนนั้นหลวงตาเลยได้สิ่ง ที่มาตอนนี้มากกว่าเดิม
โอ้ตอนตอนนี้ไม่อยากได้แล้ว ทำเองได้
<laughs> อืม
อ้าวก็หลวงพ่ออยู่กับเรา
ครับ
นะหลวงพ่อจะเสียชื่อนะครับ ผมเป็นคน สร้างผมเป็นคนอธิษฐานนะเนี่ย บารมีหลวงพ่อเต็มเต็มเลย
ครับ
พร้อมผมไปด้วยนิดหน่อย
อื
ประมาณนี้
ม
ตุก็เอ้าของผมไปด้วยนะตุก็เข้าไปด้วย
ครับ เพราะอย่างหลาย
ใช่ไหมฤาษีก็ต้องผมด้วยเข้าไปด้วย
อ๋อ ครับ เพราะหลายคนสงสัยเห็นหลวงตาจารย์พระจารย์ของจานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉลาดก็ น้อมมาดี บารมีเล็กน้อยของข้าพเจ้าไปตาม รูปลักษณ์ที่หลวงอาจารย์นะ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นหลวงตาจารย์อะไรเราสามารถนึกเอาตัวเรามีเอี่ยวด้วย
โอ้โห รีบทันทีเลย
ครับ
รีบทันทีเลยพลาดโอกาส
พลาดโอกาส
ถ้าไม่ทำเดี๋ยวอนาคตลืม
อ๋อ
เมื่อเราสวดมนต์นะ
ครับ
ถ้าขี้เกียจสวดมั่งไม่สวดมั่งแล้วก็ลืมถ้าสวดไปด้วยพิจารณาไปด้วยอะไรไปด้วยนี่นะ มันไม่ลืม ทีนี้ไม่ลืมมันก็ชิน
ครับ
ชินพอเห็นมันก็โอ้เป็นบุญนี่ว่า เล่นเลยเห็นวัดสาธุ
อ๋อ ครับ ครับ
ผู้ที่สร้างวัด
อืม
กลับไปเลย ไปสวดมนต์ใน ในโบสถ์ในวิหารเลย
ครับ
เพิ่มจากวัดเข้าไปเลยโอ้
อืม
ก็เรียกว่า คิดว่าชาติเนี้ย โคตรโชคดีเลย ที่ได้เจอหลวงปู่
ครับ
<laughs> ที่ได้เจอหลวงพ่อ
ครับ
ท่านแนะนำเรื่องบุญ แบบง่ายๆไม่ยาก เองนั่งที่ไหนก็ได้บุญ
ครับ
ถ้าเองคิดถึงบุญ
อืม คือถ้าไม่ทำมันลืมหมายถึงว่า จิตมันลืมการทำงาน
ถูก ถ้าทำบ่อยๆมันก็ไม่ลืม
ครับ
มันก็เกิดความเคยชิน เรื่องโลกเนี่ยไม่สนใจหรอกนะ
อืม
ฟังไปกับเขาก็ฟังหรอกแต่เปล่า
ครับ
ฟังเอาเอาเอาธรรมะเข้าไปด้วย
อ๋อ
เขาคุยเรื่องญาติป่วยเขาคุยเรื่องโน่นนี่เราก็บอกหลวงปู่ช่วยเขาหน่อยโน่นนี่นั่นไปเลย
โอ้มันมีให้เก็บตลอดนะครับ
โอ้โห ท่านว่ารีบเก็บซะเถอะ
อืม
เพราะชีวิตมันสั้น
ครับ
ใช่ไหม วันยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เออ ปีนึงกี่วัน วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเองจะอยู่สักกี่วัน
ครับ
นี่ ปัญหาอยู่ตรงนี้หลวงตาเลยไม่สนใจใครจะบอกเออไปทำโน่นไปทำนี่เดี๋ยวจะไปโน่น
อ๋อ
ก็เลยโอ้โหน่าเสียดายชีวิตนะจ๊ะ
ครับ
คิดเองว่านะนะจ๊ะคุณไปนะ
อืม
คุณก็ห่างจาก <laughs> ห่างจากธรรมะแล้วล่ะ
ครับ
ห่างจาก บุญแล้วล่ะ
อืม
คุณก็ไปทางโลกคุณก็ติดเหมือนเดิม
ครับ คือ
น่าเอ็นดูไหม
อ๋อ คือถ้าเราไม่เอาใจไปเก็บบุญเนี่ย ใจเรามันก็เก็บทางโลก เก็บอารมณ์
แน่นอน
เก็บความทุกข์ เก็บ
แน่นอน
บาป เก็บสิ่งไม่ดี
แน่นอน บุญรักษา
ครับ
คนที่บุญรักษาก็ต้องรักษาบุญไว้ไง
อืม
แต่งั้นบุญจะรักษาเราได้ยังไงเรา
ครับ
เดี๋ยวหลวงพี่ต้องตั้งชื่อใหม่แล้วนะ หลวงพี่บุญรักษาแน่
อ๋อ
หลวงพี่นี่ก็รักษาบุญ
อ๋อ อย่างเห็นตู้เขานั่งถักเชือกนี้ครับ เราก็สามารถ
ได้เลยละ
โมทนาบุญฝากไปด้วย
ใช่
ครับ
ได้ทุก ได้ทุกอย่างที่ตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัส
หลวงตาบอกว่าอยู่ที่เรานึกออกหรือเปล่า
มันจะนึกออกก็ต้องมันต้องชำนาญไง
อ๋อ
มันต้องชินไงตุ๊
ครับ
ถ้าตู้ชินเนี่ยตู้ขี้เกียจคุยกับคน จะฟัง เป็น เป็นหลักเลยอะ
ฟัง
ฟังเป็นหลักนะ
ครับ
ฟังเนี่ยไม่ใช่ฟังเปล่าๆนะตุ๊
อืม
ไปพร้อมโลกเลยนะพร้อมทำเลยแหละ
มันจะเกิดธรรมในสิ่งที่เราฟัง
โอ้ มันเป็นการช่วย ช่วย
พิจารณาจากสิ่งที่เราได้ยินอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องแล้ว
ครับอืม
ช่วยเหลือเกื้อกูล สิ่งที่เขาพูด
ครับ
นั่นแหละ ไม่ใช่ตกค้างไม่ได้นะ ตัวเนี่ยมึงตุ๊ช่วยผมหน่อยนะครับผมโน่นนี่นั่นตุ๊จัดการเลย
โอ้ ครับ
หลวงปู่ครับอย่าให้เสียชื่อผมครับเพราะ
ครับ
พบเขาเห็นผมครับ
ครับ
เขาก็เห็นหลวงปู่เขาก็เห็นหลวงพ่อ
จบ
นั้นหลวงพ่อต้องช่วยเขา
ครับ
นี่จบไหม
จบครับ
อนาคตเขาเห็นอีก <laughs> เขาก็ต้องบอกต่อไปเอ้ย
ครับ
ตุเนี่ย ตุมีบุญเนี่ย เจอเมื่อไหร่ มีโชคทุกที
ครับ
แหมจะเปล่าหรอกอยู่ที่หลวงพ่อ
หลวงปู่ครับ
ไม่ใช่อยู่ที่เรา
เพราะเราไม่เก็บเรื่องราวความทุกข์ของคนอื่นมาอยู่แล้ว
ไม่เก็บ
หน้าที่เราคือนึกถึงหลวงปู่และให้หลวงปู่ช่วยเขา
ถูก
เพราะหลายคนชอบเป็นอย่างนี้ครับหลวงตาเวลาคนมาเล่าเรื่องความทุกข์ให้ฟังก็ชอบเก็บความทุกข์เก็บเรื่องราวคนอื่นมาคิดมากอีกโอ้โห
ไม่ต้อง บอกท่านเลย
ครับ
กรรมหนักขอให้เบาหลวงพ่อกรรมเบาขอให้หาย ถ้ามันป่วยหนักจริงๆนะก็ให้มันเปลี่ยนร่างไปเลย ถ้ามันหายก็ให้มันปกติ อ้าวหลวงตาก็อธิษฐานอย่างนั้นน่ะเพราะนั้นบางคนเขาถึงไม่กล้านิมนต์หลวงตาไปเยี่ยมคนป่วยไง
อ๋อ ครับ อ๋อ ทุกราย
ไม่ตายก็รอดละสองอย่าง <laughs> อ้าวอยู่ทำไมมัน
มันทรมานครับอืม
ป่วยอ่ะ มันทรมานนะ ก็ให้เขาอยู่ทำไมมันทรมานนะ
คือถึงหายมามันก็ไม่เหมือนเดิม
เออ ทุกรายเราไปตาไปอะไรสาธุหลวงตาสาธุเลยนะ
สองวันได้ข่าวแล้ว
สาธุเลย รู้รู้อย่างเงี้ยตายตั้งนานแล้วล่ะ ไป ไปมัน ถ้าจิตมันบีบธาตุ ธาตุมันบีบจิตไง
อืม ครับ หลวงตาบอกบางวิญญาณก็มาขอบคุณหลวงตา
อ้าวขอบคุณดิขอบคุณนะครับ ลุงนี่ผมไปตั้งนานแล้วล่ะ
ครับ
ตอนนั้นมาปรึกษาหลวงตาก็ถอดเลย เขาไม่กล้าถอดนะ
ครับ
แล้วกลัวบาปบอกถอดเลย
อืม อ่าอย่าง โลกนะครับหลวงตา ทำไมปัจจุบันมันถึงมีโรคใหม่ๆขึ้นมาเยอะซึ่งเมื่อก่อนมันไม่เคยมีในอดีตนะครับ
โลกเนี่ยมนุษย์นะทำขึ้นบางโลกนะหลวงตาเชื่ออย่างนั้นนะ ใครจะเชื่อไม่เชื่อแล้วไปนะ เพราะโลกเนี่ยโลกจริงๆอ่ะ มันไม่กลายพันธุ์หรอกตุ
ไม่กลายพันธุ์
เออ ถ้าโลกฝีดาษสมัยก่อนนะมันก็ไปเลยโลกไปเลยมันไม่กลายเลย จนเด็กๆหลวงตาจะไปดูเขานอนตองเลย
ครับ
น้ำเหลืองย้อยพอมันหายแล้วมันก็เป็น
ตุบตุบ
หน้าลายอ่ะ <laughs> มันเป็นตุ่มๆประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ประมาณนี้แหละ สมัยนี้โลก โลกว่าไม่ใช่โลกใช่ไหม บางที กินยาก็ไม่หาย
ครับ
ไม่กินก็หาย
อ๋อ
เออ เป็นโรคอะไรล่ะ มันอยู่ที่มนุษย์ไง
ครับ
อยู่ที่กำลังมนุษย์อยู่ที่ คลื่นมนุษย์มันจะคลื่นจิตนั่นแหละ
อืม แล้วอย่างโรคบางอย่างมันก็มาจากสังคมในปัจจุบัน
ใช่
อย่างเช่นที่เขาฮิตฮิตกันนะครับหลวงตา
ใช่
ซึมนะครับ
ประมาณนั้นแหละ
อืม
ตอนนั้นอย่าไปกลัวเลยโลกก็อยู่กับพระมา ถ้าจะตายก็ตายกับพระไปก็แล้วกัน จิตอยู่กับพระไงอย่างน้อยๆท่านก็ไปพาเราไป ในคลื่นที่ดีแหละ
คือไม่ว่าจะไปไหนมาไหนหลวงตาก็บอกว่าให้พกพระไว้ห้อยพระไว้
เอายัง ก็ยังดีกว่าไม่มีนะทุก
ครับ
ถ้าเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งก็ก็ยังดีกว่าไม่มีอ่ะ
อ๋อ
เราไปเชื่ออะไรได้ไหมในยุคนี้อ่ะ
ครับ
เหตุมันมี ทุกที่แหละ
อืม
งั้นปลอดภัยไหมล่ะ
ครับ
ไม่ปลอดภัยนะ
เพราะหลวงตาบอกว่าอย่างเวลาที่จิตเราคิดนู่นคิดนี่เป็นทุกข์แต่อย่างน้อยพระในคอเราก็ยังสว่าง
ใช่